สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพิมอีกครั้งในวิดีโอแกะกล่องลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลคอสเม่ในปี สองพันสิบสาม เป็นรางวัลที่ สาม ในกลุ่มของ Facial Lotion นะคะเพราะฉะนั้นคุณคุณที่รักการเดินทางนะคะเสาะหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วขนกลับมาใช้ที่เมืองไทยเนี่ยบอกเลยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องไปขนไม่ต้องไปหอบแล้วนะคะเพราะว่ามีขายที่เมืองไทยแล้วหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะมีชื่อเล่นเรียกกันว่าน้ำตบสาเกนะคะก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดเนี่ยอยากจะพูดให้ฟังถึงต้นกำเนิดเขานิดนึงนะคะก็เรียกว่าสาวๆเกอิชาสมัยก่อนเนี่ยนะคะถึงแม้เขาจะมีเครื่องสำอางใช้กันแต่เขาอาจจะยังไม่มีพวกเครื่องประทินผิวนะคะเป็นการบำรุงนะคะยังไม่มีโลชั่นไม่มีมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามหามาใช้เนี่ยก็คือการเอาสาเกเนี่ยนะคะเอาเหล้าสาเกเนี่ยมาผสมกับน้ำนะคะให้เจือจางแล้วก็ใช้ในการบำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะเพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ สำหรับน้ำตบสาเกแบรนด์ที่เราจะนำมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะคือแบรนด์ที่ชื่อว่า Kiku-masamune นะคะหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเอ๊ะเหมือนเคยเห็นที่ร้านวัตสันกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขามีวางขายในร้านวัตสันนั่นเองนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะคือสูตรสีขาวแล้วก็สูตรสีชมพูนะคะซึ่งมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะในส่วนผสมต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วแทบจะเหมือนกันหมดเลยแต่ต่างกันที่เนื้อสัมผัสนะคะสูตรที่เป็นสีขาวเนี่ยนะคะเป็น skin care โลชั่นที่สามารถใช้กับได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะแต่ว่าจะเหมาะสำหรับคุณคุณที่มีผิวมันผิวผสมนะคะเพราะเนื้อเขาจะเบาบางนิดนึงส่วนขวดสีชมพูเนี่ยนะคะเป็นสูตร High Moist นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายเหมือนกันนะคะแต่จะเหมาะสำหรับคุณคุณที่มีผิวแห้งอย่างพิมพ์นะคะจากที่คุณเห็นตรงนี้นะคะสังเกตได้เลยว่าพิมพ์เนี่ยก็ใช้เยอะนะคะแต่ว่าขวดเขาใหญ่มากคือเรียกว่าถ้าเกิดเป็นขวด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใช้ไปหมดขนาดนี้นี่คือหมดขวดไปแล้วนะคะแต่เนื่องจากเป็นขวดขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะใช้ไปได้ยาวนานมากๆคือใช้ได้กับทั้งผิวหน้าผิวกายด้วยมันก็เลยทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับทั้งสองสูตรนี้นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ขวดละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมพิมถึงบอกว่าไม่ต้องไปขนแล้วค่ะจากต่างประเทศนะคะซื้อที่เมืองไทยเลยนะคะง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดค่ะสำหรับน้ำตบ Kiku-masamune ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาก็เน้นนะคะส่วนผสมธรรมชาตินะคะที่ได้มาจากการหมักข้าวญี่ปุ่นนะคะโดยเขาบอกว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยด้วยตัวของเขาเองเนี่ยนะคะก็มีสารอาหารที่ใช้ในการบำรุงผิวจากธรรมชาติเนี่ยมากอยู่แล้วแต่เมื่อถูกนำมาหมักเป็นสาเกนะคะจะยิ่งเพิ่มสารที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวมากขึ้นอีกเพราะว่ามี amino acid มากถึง สิบแปด ชนิดด้วยกันนะคะจึงทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะแล้วก็บำรุงผิวเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแต่นอกเหนือจาก น้ำหมักข้าวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีสารบำรุงอย่างอื่นด้วยนะคะที่ใส่เข้าไปในตัวน้ำตบสาเกตัวนี้นะคะนั่นก็คือพลาเซนต้านะคะแล้วก็อาบูตินนะคะซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะช่วยปรับสภาพผิวนะคะให้เนียนนุ่มนะคะกระชับเต่งตึงนะคะแล้วก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จากประสบการณ์ในการบำรุงผิวอย่างโชคโชนของพิมนะคะต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยเจอน้ำตบตัวไหนนะคะที่ขวดใหญ่คุ้มค่าแล้วก็สะดวกขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะเพราะว่าใช้ได้กับทั้งผิวหน้าผิวกายในตัวเดียวเลยนะคะนอกเหนือจากผิวหน้าใช้เป็นน้ำตบแล้วเนี่ยนะคะยังใช้มาสก์หน้าได้อีกด้วยตัวนี้เนี่ยด้วยความดีงามแบบญี่ปุ่นของเขานะคะปราศจากสีปราศจาก mineral oil นะคะแล้วยังมีค่า พี เอช ที่ใกล้เคียงกับผิวทำให้อ่อนโยนนะคะแล้วก็ไม่ระคายเคืองสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแนวแบบ three in one lotion นะคะช่วยผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นกระชับเต่งตึงนะคะแล้วก็ดูกระจ่างใสนะคะเพราะฉะนั้นเราไปลองใช้กันนะคะจะได้ผิวสวยแบบเกอิชากันเลยค่ะ เรามาตีต่างว่าตัวเองเป็นเกอิชานะคะด้วยการใช้น้ำตบสาเกกันนะคะแน่นอนว่าชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าน้ำตบนะคะเพราะนั้นวิธีการใช้ที่ง่ายสุดก็คือการตบลงบนผิวของเรานั่นเองค่ะปกติแล้วเนี่ยนะคะเพียงแค่หนึ่งปั๊มนะคะก็มากพอนะคะสำหรับทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะเพราะนั้นปั๊มลงบนฝ่ามือของคุณนะคะหนึ่งปั๊มแบบนี้จากนั้นกรีดกระจายนะคะฟึบแล้วก็ตบลงบนผิวหน้าเลยค่ะ ตบให้ทั่วนะคะทั้งแก้มนะคะคาง นะคะจมูกนะคะตรงจมูกใช้วิธีการทาทานิดนึงแล้วค่อยๆตบลงไปนะคะ แล้วก็ที่หน้าผากด้วยนะคะ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันพิเศษพิเศษและคุณมีเวลานะคะอยากจะมาสก์หน้าขึ้นมาแล้วก็ก็สามารถที่จะใช้เจ้าน้ำตบสาเกนี่แหละนะคะหยดลงบนสำลีนะคะโดยที่วันนี้เนี่ยพิมพ์เลือกเป็นสำลีแบบบางมานะคะทั้งหมดห้าแผ่นเพื่อที่จะมาลงเจ้าตัวน้ำตบสาเกนะคะแล้วก็แปะลงบนผิวหน้าของเรานะคะเปรียบเสมือนเป็นการมาสก์หน้าแบบง่ายๆนะคะแล้วก็รวดเร็วมากด้วยใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีก็เพียงพอแล้วนะคะ นี่นะคะลงไปให้ชุ่มเลยนะคะแล้วก็ดึงแต่ละแผ่นขึ้นมานะคะ แล้วแปะลงบนจุดต่างๆเนื่องจากว่าสำลีรุ่นนี้เนี่ยบางนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แปะลงบนผิวแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่หลุดนะคะแล้วก็จะไม่ขยับเขยื้อน หรือถ้าเกิดว่าคุณกังวลใจเฉพาะบางจุดเท่านั้นนะคะอย่างเช่นเร่งรีบมากนะคะจะอยากจะมาร์กตรงช่วงใต้ตาก็ได้นะคะเฉพาะจุดก็ได้เช่นกันหรือว่าจะมาร์กทั้งหน้าก็ตามสบายได้เลย ก็อย่าลืมที่จมูกด้วย พับขึ้นนิดนึงอ่าแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงช่วงคาง ปึ๊บนะคะก็สามารถจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะประมาณห้านาทีนะคะหรือถ้าเกิดคุณมีเวลามากกว่านั้นก็สามารถที่จะแปะทิ้งไว้ยาวนานกว่านั้นได้ค่ะ หลังจากครบเวลาห้านาทีนะคะก็แกะแผ่นสำลีออกค่ะ สังเกตได้เลยว่าผิวแบบฉ่ำมากๆเลยนะคะ ความรู้สึกหลังจากที่ใช้เนี่ยนะคะ ก็คือแน่นอนผิวชุ่มชื้นมากๆ ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็นุ่มด้วยและที่สำคัญนะคะ เจ้าน้ำตบสาเกตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ระหว่างที่คุณมาสก์ไปเนี่ยจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆตลอดเวลาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่แสบผิวนะคะ หลายคนคิดว่าเอ๊ะเป็นสาเกจะมีความเป็นแอลกอฮอล์จะแสบผิวไหมตัวนี้ไม่แสบผิวนะคะ แล้วก็ไม่มีความเป็นแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณรู้สึกได้แน่นอนชุ่มชื้น แต่จะไม่เหนียวหนึบหนับนะคะ แล้วก็เมื่อเขาซึมลงไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าแทบจะหมดเลยนะคะ จะไม่เหลือทิ้งค้างไว้บนผิวของเราค่ะ นอกเหนือจากการใช้น้ำตบสาเกมาบำรุงผิวหน้าแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถใช้มาบำรุงผิวกายได้ด้วยนะคะ คงไม่มีใครอยากที่จะผิวหน้าสวยนุ่มนะคะ แต่ว่าผิวกายแห้งกร้านนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตบสาเกตัวนี้นะคะ เรียกว่าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้ากันเลยทีเดียวนะคะ ปกติแล้วเนี่ยพิมจะใช้นะคะ จุดละสองปั๊มดังต่อไปนี้คือหน้าแข้งต้นขาสะโพกหน้าท้องนะคะสำหรับจุดละหนึ่งปั๊มนะคะ คือที่แผ่นหลังหน้าอกแล้วก็ที่แขนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองลงที่แขนกันดูนะคะว่าให้ความรู้สึกอย่างไรยังไงบ้างนะคะ ปกตินะคะหนึ่งปั๊มนะคะ นี่ที่แขนนะคะหนึ่งข้างนะลงไปเลยแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าท่านไหนที่ไม่ชอบการลงโลชั่นนะคะ รู้สึกว่าโลชั่นเนี่ยต้องนวดนานมากนะคะ ลองเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำตบสาเกตัวนี้ดูนะคะ เพราะด้วยความที่เขาเนี่ยมีความเป็น liquid นะคะ มีความเป็นน้ำสูงเนี่ย คุณไม่ต้องนวดมากมายนะคะ แค่ลงไปเกลี่ยให้กระจายทั่วกันนะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะซึมลงไปเองนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ มือลื่นแล้วเนาะปึ๊บนี่นะคะทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเนื่องจากว่าไม่มีความเป็น texture หนาๆนะคะ แบบโลชั่นทั่วไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่ความชอบ บางท่านก็ชอบโลชั่น บางท่านก็บอกโอ้ยไม่อยากจะนวดเลยนะคะ ยิ่งช่วงเวลาเช้าขออะไรที่แบบง่ายๆ ไวๆ รวดเร็วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าหลังจากที่ลงไปแล้วนะคะ เพียงแค่พักเดียวนะคะ ก็ซึมหมดแบบนี้ แล้วลองจินตนาการว่าคุณทาตั้งแต่ ปลายเท้านะคะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากที่พอคุณทาตรงนี้เสร็จนะคะ จุดอื่นก็เริ่มแห้งหมดแล้วก็สามารถที่จะแต่งตัวได้เลยค่ะ
เอาละค่ะก็ได้ดูวิธีการใช้น้ำตบสาเกตามสไตล์ Kiku-masamune กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พิมพ์เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านอาจจะมีวิธีการใช้ที่แปลกใหม่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดมีแล้วก็อย่าลืมที่จะแชร์ให้พิมได้ทราบบ้างด้วยการเขียนไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พิมจะตามไปอ่านแล้วนำมาปรับใช้ดูค่ะ เพราะพิมเชื่อว่าไม่ว่าใครๆก็อยากจะมีผิวที่สวยกันทั้งนั้นนะคะ ขอ recap กันอีกครั้งนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของ Kiku-masamune เนี่ยนะคะ มีจำหน่ายที่ร้านวัตสันนะคะ ราคาขวดละ สามร้อยห้าสิบ บาทในปริมาณที่เยอะมากๆเลยคือขวดละ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ